เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันอาทิตย์มีเกณฑ์ใช้จ่ายหนักหน่วงในช่วงนี้ควรสำรองเงินไว้จะปลอดภัยที่สุด เรื่องของการงานแม้ว่าจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณปวดหัว แต่สุดท้ายแล้วก็จะผ่านไปได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีเรื่องให้คุณและคนรักคุณข้องหมองใจกันเล็กน้อย ส่วนคนโสดมีเกณฑ์พบรักบนโลกออนไลน์สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน การเงินช่วงนี้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ เพราะมีเรื่องให้คุณใช้จ่ายเยอะมาก เรื่องของการงานมีเกณฑ์มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน เข้ามาบ้างเล็กน้อย แต่ทำให้คุณปวดหัว ความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความสัมพันธ์รักเหมือนเดิม ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พูดคุยกับใครสักคน แต่ถ้ามัวแต่ลีลาก็อาจจะพลาดรักแท้ไปได้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินมีเกณฑ์มีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับการเงินอยู่ตลอดเวลา เรื่องของการงานแม้ว่าคุณมีอุปสรรคเข้ามาบ้าง แต่ทุกอย่างก็สามารถผ่านไปได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรัก ไม่ค่อยมีเวลาให้การต่างคนต่างทำงานหนัก ส่วนคนโสดตอนนี้โสดไปก่อนดีที่สุด สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน การเงินช่วงนี้การเงินดี การเงินปังสุดๆ มีเงินเข้ามามากมายใช้จ่ายคล่องตัว เรื่องของการงานช่วงนี้งานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอาจจะต้องเหนื่อยก่อน ถึงจะประสบความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดีช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดมีโอกาสมีเกณฑ์ได้พบรักครั้งใหม่ กับคนรักที่มีความแตกต่างกับคุณมากๆสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายเงินแบบกระทันหัน เรื่องของการงานช่วงนี้ทำงานหัวเป็นน็อตตัวเป็นเกลียว มีทั้งงานราษฎร์งานหลวงเต็มไปหมด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความรักลงตัวไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณแยกจากกันได้ ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบเพื่อนใหม่ คนใกล้ตัว และกลายเป็นคนรู้ใจในที่สุด สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินช่วงนี้อาชีพเสริมมีโอกาสที่จะมีลาภเข้ามาทำให้คุณมีเงินเป็นกอบเป็นกำ เรื่องของการงานมีเกณฑ์หนักใจในเรื่องของงาน องค์กรของคุณอาจจะมีปัญหาบางอย่าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเบื่อหน่ายกันบ้างในบางครั้งส่วนคนโสดมีโอกาสได้เจอคนดีๆสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายมากส่วนใหญ่เป็นเรื่องของสุขภาพและครอบครัว เรื่องของการงานช่วงนี้จะต้องเหน็ดเหนื่อยอย่างหนักเพื่อทำงานบางอย่างซึ่งเป็นระยะเวลายาวจึงทำให้คุณมีความอดทนสูง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักต่างคนต่างทำมาหากิน หนักเอาเบาสู้ตอนนี้ต้องช่วยกันไปก่อน ส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไป ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ